ศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้ขอเชิญร่วมประกวดภาพถ่ายและคลิปวิดีโอสั้นในหัวข้อเมืองต้นแบบสามเหลี่ยมมั่นคง มั่งคั่ง ยั่งยืน ชิงเงินรางวัลกว่า เก้าหมื่น บาท พร้อมเกียรติบัตรจากท่านเลขาธิการศอ บต.ภายใต้ชื่อโครงการ สีสันชายแดนใต้กับเยาวชนรุ่นใหม่
สำหรับโครงการเมืองต้นแบบสามเหลี่ยมมั่นคง มั่งคั่ง ยั่งยืน เป็นการพัฒนาเศรษฐกิจในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ ภายใต้แนวคิด สานพลังประชารัฐ ผ่านการลงทุนขนาดใหญ่ของธุรกิจเอกชน พัฒนาเมืองสามเมืองหลักได้แก่
เมืองหนองจิก จังหวัดปัตตานี พื้นที่ยอดสามเหลี่ยม ที่พัฒนาขึ้นเป็นเมืองต้นแบบเกษตร อุตสาหกรรมก้าวหน้าผสมผสาน
เมืองเบตง จังหวัดยะลา พื้นที่ฐานสามเหลี่ยมตะวันตก พัฒนาขึ้นเป็นเมืองต้นแบบการพึ่งพาตนเองอย่างยั่งยืน เป็นเมืองหลักที่มีรายได้ส่วนใหญ่จากการท่องเที่ยว
เมืองสุไหงโกลก จังหวัดนราธิวาส พื้นที่ฐานสามเหลี่ยมตะวันออก พัฒนาขึ้นเป็นศูนย์กลางการค้าชายแดนระหว่างประเทศ
ผู้ที่สนใจสามารถส่งผลงานได้ด้วยตนเองหรือทางไปรษณีย์มาที่สำนักสารสนเทศและประชาสัมพันธ์ศอ บต.เลขที่ หกสิบ ถนนสุขยาง ตำบลสเตง อำเภอเมือง จังหวัดยะลา เก้าห้าศูนย์ศูนย์ศูนย์ ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ เจ็ด สาม สอง เจ็ด สี่ สี่ หก เก้า ดาวน์โหลดใบสมัครและรายละเอียดต่างๆได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เอส บี แพ็ค ดอท จี โอ ดอท ที เอช